ดีจ้าเด็กๆทุกๆคน วันนี้เจ้าหญิงจะพาเด็กๆทุกๆคนไปทำใบงานที่ 19 กันนะคะ แต่ก่อนอื่น วันนี้เจ้าหญิงมีคลิปเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
Okay, everyone, it's time to learn the alphabet.
Yay!
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
A B C D E F G H
O.
I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
มาทำใบงานกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำใบงานที่ 19 กันนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดตัว A ถึงตัว H และระบายสีให้สวยงาม ให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดตัว A ถึงตัว H นะคะและระบายสีให้สวยงามนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆลองบอกสิคะว่านี่รูปอะไร รูปม้านั่นเองเก่งมากม้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ H อะไรคะ H horse ม้านั่นเองถูกต้องเรามาดูตัวแรกอันนี้ตัว A ตัว A ตัวต่อไปก็ต้องเป็น B แบบนี้ตัว B เสร็จแล้วต้องเป็นตัว C ต่อไปตัว C แล้วต้องเป็นตัว D นั่นเองทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำเองเลยนะคะให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดถึงตัว H เลยนะคะแล้วเด็กๆทำเสร็จเด็กๆระบายสีมาให้สวยงามด้วยนะคะแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคุณครูจะได้ให้คะแนนนะคะโอเคนะคะเด็กๆไงบ้างคะเด็กๆเจ้าหญิงแอบเห็นนะคะว่าเด็กๆตั้งใจทำใบงานอย่างเต็มที่เลยนะคะ นั่นแน่เดี๋ยวคอยดูนะคะถ้าเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูมีรางวัลคนเก่งด้วยนะคะวันนี้เจ้าหญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย